ปีนี้รถเราประกันจะราคาเท่าไหร่วิธีเช็คราคามาดูที่วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมใหญ่นะ จาก แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะครับ จะมาแนะนำวิธีการเช็คราคาประกันภัยรถยนต์นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกปีเลยนะ กับ แฟร์ดี นะครับอ่าถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์แอดมาสอบถามกันก็ได้นะ อัปเดตวันที่ ห้า มกราคมวันนี้เลยนะครับอ่า สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการเช็คราคาประกันภัยรถยนต์ของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ปีไหนนะ สามารถเช็คได้หมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเช็คได้สำหรับสมาชิกนะ สมัครฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเลยก็ได้นะ แต่สามารถเช็คราคาได้นะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเช็คราคานะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกตรงนี้ได้ฟรีนะครับ ขั้นตอนการสมัครเนี่ยผมทำไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ที่นี่นะ สามารถมาดูได้เลยนะครับ ละเอียดมากๆนะครับอ่ามาดูเอกสารกันก่อนนะครับ เอกสารที่เราต้องเตรียมก่อนเช็คราคาประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับ มีอยู่อย่างเดียวง่ายๆเลยนะครับ ก็คือรายการจดทะเบียนนะ หรือว่าสำเนาทะเบียนรถนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นของผมเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์เลขที่ บัตรนะครับ แล้วก็วันเกิดแล้วก็ที่อยู่ไว้หน่อยหนึ่งนะครับอ่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะ เมื่อเตรียมเอกสารพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสมัครกันเลยนะ ไปเช็คราคากันเลยนะครับ ว่าทำอย่าง อย่างแรกนะครับ ให้เรามาที่เว็บนี้นะครับ แฟร์ดี นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมัครก่อนนะครับ โอเค จากนั้นก็กรอกเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ผมเองนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับ ก็กดรหัสพินที่เราได้ตั้งค่าไว้ตอนสมัครนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบเนี่ยเขาจะทำการเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะจากนั้นให้เรามาเลือกนะครับในส่วนของการเช็คเบี้ยนะครับ แบบนี้ แล้วก็เลือกเป็นเช็คเบี้ยงานใหม่นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราทำการอัปโหลดสำเนาทะเบียนรถเราเข้าไปนะครับ นี่ นี่เลย เขาก็จะทำการกรอกข้อมูลให้เราอัตโนมัตินะ แล้วก็เลือกรุ่นเลือกยี่ห้อมาให้นะครับ ตามสำเนาทะเบียนรถของเราเลยนะ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกนะ โอ้ ปีถูกต้องนะครับ รุ่นถูกต้องนะครับ รุ่นย่อยก็ถูกต้องนะครับ ประเภทที่เรารับประกันนะครับ ก็คือเราต้องการทำประกันประเภทไหนนะ สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งซ่อมอู่ ซ่อมห้าง สองบวกซ่อมอู่ สองบวกซ่อมห้างก็มีนะครับ แล้วก็สองบวกซ่อมอู่นะครับ แบบนี้ หรือว่าจะเป็นสามบวกซ่อมอู่ ซ่อมห้าง พวกนี้มีหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นประกันชั้นสามก็สามารถเลือกได้นะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเลือกเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ซ่อมห้าง เออ ซ่อมอู่แล้วกันนะครับ แบบนี้นะ ทุนประกันเดิมนะครับ เราสามารถดูในหน้าตารางกรมธรรม์เดิมของเราได้เลยนะ ถ้าไม่มีนะครับ ก็สามารถใช้ทุนที่เขากำหนดมาให้ได้นะครับแล้วก็กดออกใบเสนอราคานะครับ แบบนี้ แป๊บเดียวนะครับ ระบบก็จะแสดงนะครับ ข้อมูลของเบี้ยประกันทั้งหมดนะครับ ราคาประกันภัยรถยนต์ทั้งหมดนะครับ ที่รุ่นเดียวกับเรานะครับ ที่เราสามารถซื้อได้แล้วก็ ตรงตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับ นี่สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าสามารถผ่อนได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทุนประกันเท่าไหร่นะ เราสามารถดูรายละเอียดความคุ้มครองจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ ถ้าต้องการแพ็กเกจไหนนะครับ ก็สามารถกดเลือกแพ็กเกจนี้นะครับ ได้เลยนะ แล้วก็กดทำรายการต่อสู่ขั้นตอนการซื้อต่อไปได้เลยนะครับ เราสามารถจัดเรียงลำดับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยต่ำสุด ดูซิว่าราคาต่ำสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาแล้วนะครับ ประกันชั้นหนึ่งซ่อมอู่นะ เป็นของทิพยประกันภัยนะครับ เบี้ยถูกสุดอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อปีนะครับ นี่ระยะเวลาคุ้มครองใน หนึ่ง ปีนะครับ ต้องวิ่งไม่เกิน ห้าพัน กิโลนับตั้งแต่วันคุ้มครองนะครับ เห็นไหมครับ หรือว่าจะเป็นของไทยวิวัฒน์นะครับ ลูกค้าถ่ายรูปเองนะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท มูลค่าปัจจุบันไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน นะครับ นี่สามารถสอบผ่อนได้ด้วยอีกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะมีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ก็คือในกรณีที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ จ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อนค่อยซ่อมรถเรานะครับ ใครต้องการแบบไหนเลือกแบบไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาดูเลือกเป็นบริษัทตรงนี้ ก็สามารถทำได้นะครับ โอเค ในส่วนของการขั้นตอนการเช็คนะครับ ราคาประกันภัยรถยนต์นะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ เพิ่มเติมนะ สามารถสอบถามได้เลย หรือสอบถามเราทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ หรือว่าโทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจสมัครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนายหน้านะครับ หรือว่าคนที่มีรถอยู่นะ ต้องการซื้อใช้เองนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกฟรีได้ที่นี่นะครับ สมัครสมาชิกฟรีตลอดชีพนะ ไม่มีค่าต่ออายุ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการสมัครทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการสมัครสามารถดูได้ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วกดสแกน คิว อาร์ Code ไปนะครับ สมัครง่ายมาก กรอกแค่เบอร์มือถือเท่านั้นเองครับ แล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆนะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าสมัครสมาชิกแล้วก็สามารถทำตามวิดีโอในช่องนี้ได้เลยนะ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ